รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย แอคแท็ก Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้
นี่ แจ๋ว
คะ
เดี๋ยวกวาดหน้าบ้านเสร็จแล้วเนี่ยไปล้างจานหลังบ้านต่อด้วยนะ
ได้ค่ะ
คุณบี้คะ พรุ่งนี้จะทานอะไรดีคะเดี๋ยวคุณน้องจะทำไว้ให้
แล้วแต่คุณน้องเลยครับ
โจ๊กไหมโจ๊ก
คุณแม่ครับคุณแม่
ว่าไงคะ
วันนี้ผมไปนอนห้องคุณแม่ได้ไหมครับ
โอ้ยไม่ได้หรอกลูกนี่ลูกโตแล้วนะนอนคนเดียวได้แล้วนะจ๊ะ
และที่ทำไมคุณแม่ยังไปนอนกับคุณพ่อได้เลยล่ะครับ
เอาก็คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยแต่งงานกันแล้วนะจ๊ะแล้วก็เป็นสามีภรรยากันด้วยก็นอนด้วยกันได้สิจ๊ะ
ไม่จริง ที่ตอนนั้นแม่ไม่อยู่นะคุณพ่อก็ยังไปนอนกับพี่แจ๋วได้เลยทั้งๆที่ยังไม่ได้แต่งงานกันด้วย
งานเข้า
ตายแน่ สนับสนุนโดยยาขมเม็ดตราใบห่อแก้ร้อนในกระหายน้ำ คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ห้า ยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา ฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน พูดเป็นประโยคดิอะสมมุติภาษาใต้ข้าวต้มมัดเนี่ยอะไร
เหนียวห่อกลวย
อ๋อ ข้าวต้มมัดไส้ถั่ว
เหนียวห่อทั่ว
ไส้เผือก
เหนียวห่อเผือก
ไม่มีไส้
ใบตองห่อเหนียว
เก่งอ่ะ
อืม
พูดเก่งอย่างแรงนี่
เฮ้ย
อืม เหม็นสตออย่างแรง
อืม
กินปึ๊กเข้ามานี่
อืมทำเป็นรังเกียจแหม
ไม่ได้รังเกียจหรอกรักชอบชอบ
อุ้ยเจ้าสังคำคะแล้วภาษาใต้มดนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
หมด
มด
หมด
แล้วถ้าหมด
หมด
แล้วถ้าเป็นประโยคล่ะมดกินน้ำตาลหมด
หมดกินน้ำตาลหมด
เออแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคนมากันเยอะๆเนี่ยเรียกไงคะ
มาลุยเม็ด
อะไรอ่ะ
ก็มากันเยอะหลายคนเลย
โอ้ถ้ามากันหลายคนนี่
มาลุยเม็ด
สิบคน
สิบเม็ด
ห้าคน
ห้าเม็ด
สองคน
สองเม็ด
หนึ่งคน
สองเม็ด
เฮ้ย แล้วทำไมหนึ่งคนสองเม็ดน่ะ
เออลูกตา
อ๋อ เฮ้ย โอ้โห เนี่ย หนูหนูบอกคุณหญิงแล้วพอเราทำกายภาพมากๆเนี่ยคุณหญิงอีกหน่อยก็เล่นกายกรรมได้
ตอนนี้คุณย่าเนี่ยนะแข็งแรงมากๆเลย
ดี
เกือบจะเดินได้อยู่แล้วนะ
ดีมากแต้ม
ครับ
เออที่ทุกคนมาหลวม
มารวม
ที่มารวมกันมีเรื่องอะไรฮะมีเรื่องอะไรก็บอกย่า ได้เลยรู้เปล่าเออแล้วก็เต็มเดือนนี่ก็ ไปไหนมาล่ะ
ไม่ได้ไปไหนมาค่ะ
เออเออเออแล้วก็สองคนเนี่ยแบบมันได้ อ๋ออยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม ดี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 มาก
เฮ้ย
เอาเอา
คุณหญิง
หญิงคุณย่า
วะ เลิกนวดได้แล้ว
จะดัดคอ
โอ้โหพูดแล้วไม่สะดวกสบายเลยเนี่ย
ครับคุณย่าครับตอนนี้เนี่ยฮะ
เออเออ
มานั่งตรงนี้ครับคุณย่าครับ
นั่งให้เออเออเออ แล้วว่ายังไงล่ะฮะมารวมกันทำไมนักหนาเนี่ยฮะ
คือวันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกคุณหญิงครับผมจะมีคนพิเศษมาพบคุณหญิง
ทำไมพิเศษนี่มันผิดกับธรรมดายังไงล่ะ
คือเขาจะเพิ่มลูกชิ้นนะครับ คนละอย่างครับคุณหญิงคือ
แล้วมันยังไงพิเศษตรงไหนเชีย
คนพิเศษคนนี้ถ้าเกิดว่าคุณหญิงได้เห็นแล้วก็รับรองว่าจะต้องดีใจแบบสุดๆเลยครับ
โอ้ยอะไรจะมาทำให้ฉันดีใจได้
อะไรลุงทูล
วันนี้ทุกคนจะต้อง รู้กระจ่างกันทันทีว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงมายังไงครับ
มีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์เหรอ
มีครับเซอร์ไพรส์
อะไร
นั่นนั่นนะ
ทัดเอ้ยทัดเข้ามาได้
อ่ะ
นะ ไอ้ทัดเนี่ย โอ้หนีจะตื่นเต้นตรงไหนเลย
เออ
เออ
มีอะไรเข้าไปบอกคุณหญิงเขาสิ ไป
อะไรอ่ะ
ทัดกับแทบเท้าคุณย่าค่ะ
โอ้โห นี่ถ้าจะกราบตรงนี้แล้วก็ก้าวขึ้นไปบนนี้ขึ้นไปกราบบนนี้เลยไหม
เราก็ไม่บอก
เออ
ย่าเขาพูดประชด
เออประชดทำอะไรนะอะไรกันเนี่ยฮะ
คือ
มันก็เครื่องพังหรอก
คือว่า
มีอะไรก็บอกบอกมา
ก็คือ คือ
เออคือคือคืออะไรเราบอกมาเลยว่าความจริงมันคืออะไร
คือว่า
โอ้โหจะมาคือวงคือว่าบอกมาเลยฉันอยากจะรู้แล้ว
ก็คือ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไม่ใช่เกมโชว์ด้วยมาแต้ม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 อะไรของมึงเนี่ย นี่มาเปิดป้ายคุณย่าหรือไงเนี่ยฮะ
พาใจเต้นตุ้มๆต่ำๆไปด้วยรู้ลุ้นโชค
อะไรของมันเนี่ยมันคืออะไรคืออะไรอะอึกอักอะไรอยู่ได้นะฮะ
เออ อะไรวะ
อะไร
คือ
บอกไปสิ
ผมคือ ทัดดาวบุษยาค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรทัดดาวบุษยาเอ้ยก็พูดอะไรสองเดช
เออ
มีอะไรมาพิสูจน์ว่าแกคือทัดดาวบุษยาก็เป็นผู้ชายนี่วะ
นี่ไงคะ
อะไรคุณย่า
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรครับ
ยุสลัก
คุณย่า
ทำไม ทำไมกูอ่านหนังสือไม่ออกสักที ช่วยอ่านทีเดียว
คุณย่ามาดูสิ ร้องเออาอะไรนักหนาเนี่ย
อะไรอะ
ฮะ นางสาว ทัดดาวบุษยา
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย นี่ไปไปขโมยของพี่ทัดมาหรือเปล่าเนี่ย
หน้าละหน้าเหมือนเปล่า
นี่ นี่รูปทัดดาวเหรอ
ใช่ค่ะ
เจ้าคือทัดดาวบุษยา โธ่
ใช่ค่ะคุณย่า
หลานย่า
เออ
ย่าต้องขอโทษนะที่ย่าเป็นต้นเหตุทำให้เรื่องทุกอย่างมันวุ่นวายมันจนป่านนี้
เฮ้ย
ทัดก็ต้องขอโทษคุณย่านะคะ ทัดโกหกไปเพราะความจำเป็นนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่งงไปหมดแล้วเลยเนี่ยนี่ใช่ทัดดาวบุษยาจริงๆเหรอเป็นผู้หญิงเหรอเฮ้ยไม่เชื่อละแก้ผ้าให้ดูเลยมา
ต้องหรอกนี่บัตรประชาชนเขาก็
เลย
โอ้ทัดดาวหลานย่าคิดถึงจริงๆ
มี
เฮ้ย
คิดถึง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 
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นทัดดาวบุษยา โอ้ยอย่างเงี้ยคงยุ่งแล้วอะ
เอาไหมอะ
แล้วคุณแม่เลยคุณแม่เขาคงไม่เชื่อหรอกเรื่องนี้
เออ
ไอ้ทัด
เอาเจ้า
เนี่ย แกหนีฉันมาที่นี่ทำไมฮะใครสั่งให้แกมาไปกลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย
เออ
เจ้าน้อยทำไมใจเย็นๆสิ ให้ท่านอธิบายอะไรก่อน นี่แกไม่ต้องมาอธิบายเลยไปแกไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลยไปที่ไร่
ผมไม่ไป
เอ้าทำไมจะไม่ไปไปสิกลับไปรู้ไหมตอนนี้นะพ่อฉันนะยอมรับเราได้แล้วเรื่องของเราสองคน
ฮะ เออ
อะไรกัน
อะไรวะ
เมื่อกี้พูดอะไรคะเมื่อกี้เจ้าบอกว่าไอ้เป็นแฟนกับไอ้ทัศน์เป็นไปได้ยังไงคะ
ถูกต้องแล้ว ไอ้ทัศน์กับผมเป็นแฟนกัน
ว้ายเป็นไปไม่ได้ เจ้าน้อยเป็นลิเกเหรอคะ
เออ
เก
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวันขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเหมาะสำหรับร้านนวดและสปาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขาเพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลแคร์ติ่มซำเจดดราก้อนอร่อยมีระดับตำรับจักรพรรดิ เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
หยุดพูดเลยเจ้าน้อยไม่ได้เป็นเกย์เจ้าน้อยมีแฟนเป็นผู้หญิง
นี่ทูลแกพูดอะไรของแกวะ
นี่ฉันจะบอกเจ้าน้อยฟังนะต่อไปเนี้ยห้ามเรียกไอ้ทัศน์
ทำไมทำไมให้เรียกไอ้ทัศน์แล้วจะเรียกอะไร
ก็ต้องเรียกทัดดาวบุษยาไง
ใช่
ใช่แล้วค่ะ ฉันคือทัดดาวบุษยา
เป็นผู้หญิง
เจ้าทัดต้องขอโทษด้วยนะคะ ทัดทำไปเพราะว่าความจำเป็นอะ
นี่แกพูดอะไรของแกนะไอ้กระเทยฮะ
เฮ้ย นางต้อม หยุดเลยไม่ต้องแปลกใจหรอก นี่แหละคือทัดดาวบุษยาพี่สาวแท้ๆของแก
อืมใช่
นี่เป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่สิ
เอ้าแล้วฉันเป็นอะไรล่ะเนี่ย
เอ้า
อะไรเนี่ยแม่จ๋าไม่ใช่แล้วแม่จ๋า
เดี๋ยว นี่ นี่แสดงว่าฉันโดนหลอกว่าฉันโง่มาโดยตลอดเลย
ใช่
นี่ทุกคนเห็นว่าฉันเป็นควายใช่ไหม
ใช่
ฉันนี่มันโง่มากเลยใช่ไหม
ใช่
แต่เห็นว่าฉันเนี่ยหล่อเหมือนปอทฤษฎีใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ตกลง ฉันไม่หล่อเลยใช่ไหม
ใช่
นี่
แกจะไปหลอกมาทฤษฎียังไง
ทำไม
เพราะว่าแกไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอ้ทัศน์ นี่แกแกหลอกฉันนะทำให้ฉันน่ะคิดว่าฉันน่ะชอบผู้ชาย นะทำไมพอเวลาฉันชอบชอบแกแล้วแกถึงมาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแบบนี้ฮะทำงี้ได้ยังไงนี่ตกลงฉันบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ อะไรวะเนี่ยตกลงเราชอบผู้หญิงหรือเราชอบผู้ชายฮะอะไร แอะ เราเป็นอะไรไปแล้ว
เจ้าเอาเจ้า
บ้าไปแล้ว
เจ้าฮะ
อ้าว
เจ้า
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 เอา
ดูมันค่ะ
ลูกจ๋าทำไมยิ่งเล่นยิ่งน่าเกลียดอย่างเงี้ยลูก
ไอ้หนูกำลังอินกระบวนเขาแม่รู้มันมันเป็นผู้หญิงเขาแม่ค่ะ
เออระหว่างดูมันกับดูมึงเนี่ยดูอะไรดีอะลูก
ดูมันก่อนสิมันก่อนดูมันก่อน
หล่อนคือทัดดาวบุษยาเหรอฮะใคร ใครจะกล้ายืนยันฮะพวกแกเป็นลูกของคุณเด่นตัวจริงฮะ
เออใช่ใครจะยืนยันได้เป็นลูกเด่นจริงหรือเปล่า
มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลย
ไหนมายืนยัน
ฟังก่อน คุณทัดดาวบุษยาเป็นลูกคุณเด่นจริงๆเพราะคุณเด่นได้เซ็นรับรองว่าเป็นบุตรเรียบร้อยแล้วไม่เชื่อไปดูหลักฐานที่อำเภอได้
ที่อำเภอก็มีหลักฐานที่อำเภอก็มาดูกันได้ไม่ต้องไป
เดี๋ยว เป็นลูกจริงหรือยังไงฮะ เป็นลูกจริงหรือยังไง
โอ้เป็นลูกจริงหรือยังไงอะ
แค่หลักฐานเอา
ยังไงก็ช่างทัดดาวบุษยา มีสิทธิ์ได้รับมรดกเหมือนเจ้าแต้มเออจริงๆก็ที่ผมบัมบึมบัมบึมบัมใช่ไหม แต่เขาอย่างนี้จะ ใช่ไหมเบอร์เบอร์
ย่าเป็นอะไรเนี่ย
ไหนละที่จะว่าจะเป็นหลักฐานว่าจะได้มรดกอะฮะไหนหลักฐานมีไหม
พินัยกรรมล่ะฮะแกมีหลักฐานไหม
มีนี่หลักฐานเนี่ย ฮะ
เสียง เสียง เสียงใครวะ ไหนอะ ใคร
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
ฮะเฮ้ย
ไอ้พวง
ว้ายแม่ไอ้พวงมาได้ยังไงอะ
อืม นี่มึงขาขาดเหรอเนี่ย
ใช่ และสาเหตุที่ฉันเป็นแบบนี้นะ เพราะไอ้เฉิดมันเป็นคนทำ มันคิดจะฆ่าฉัน
ทำไมแกไม่ตายอ่ะ
พอมันจับฉันไปไว้บนรถ เพื่อจะนำไปฆ่าฉันเลยก็โดดรถหนีมันมาแต่พลาดท่าโดนรถหมดถนนทับที่ขาขาดสองข้าง แต่ช่างมันเถอะ นึกเสียว่ามันเป็นเวรกรรม ตอนที่ขาฉันขาดนะฉันทรมานมากดิ้นทุรนทุรายพัดตกไปในเหว แต่ดวงยังดีที่ไปค้างบนต้นละกำ ผมเลยดิ้นดิ้นดิ้นจนตัวผมนี่ ตกลงไปใต้ต้นละกำ ที่โบราณเขาเรียกว่าตกละกำลำบาก และก่อนที่ผมจะมาที่นี่นะ ผมก็ไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปทำศัลยกรรม แล้วที่โรงพยาบาลนะหมอกำลังดูรายการบันทึกกรรม และที่ผมมาในวันนี้นะ ผมจะมาบอกที่ซ่อนพินัยกรรม แล้วตัวมันจะดำดำ
ว่าเรามันว่าเราแม่มันว่าเรา
มันชอบสั่งคนซ้อมผมเป็นประจำ แล้วก็ยังใช้ผมไปที่โรงจำนำ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมออกมาแป๊บเดียวพูดหลายคำ
คือว่าแม่ผมโทรมาบอกให้ผมพูดหลายๆคำ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเผื่อจะได้เป็นตัวประจำ
เฮ้ย แล้วไหนล่ะพินัยกรรม
อยู่หลังรูปขาวดำ
รูปขาวดำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตั้มเร็วตั้ม
ไม่ได้ ของฉันไม่ได้อยู่นี่ไม่ได้บอกให้มันนี่ คุณย่า จับคุณย่าเร็ว
คุณย่า
ในที่สุดรูปที่ฉันทะนุถนอมมา มันก็ได้ผลจริงๆนี่ครับคุณย่ามรดกทั้งหมดอยู่นี่ครับ นี่ครับ
นี่คือพินัยกรรม ทุกคนฟัง สมบัติทั้งหมดของบ้านบุษยา ขอมอบให้กับพามพามพา ทัดดาวบุษยาแต่เพียงผู้เดียว
เป็นไงคุณย่า
เป็นไงบ้านหลังนี้เป็นของทัดดาวบุษยา
แต่แต้มมา
แต้มด้วยลูก
หนูแล้วครับคุณย่า
พินัยกรรมเขาบอกว่าอย่างนั้น
เอาแล้วลูกไม่มีพวกเราเหรอแม่
ไม่ต้องกลัวลูก เน่ ชี้บอกให้นะถึงมันจะได้ทรัพย์สมบัติไป แต่มันก็ไม่มีโอกาสได้ใช้หรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ ถ้าเกิดฉันไม่ได้ก็ไม่มีใครได้ทั้งนั้นแหละ
หมายความว่ายังไงคุณแม่
พี่เดือน ไอ้เชิด
ไอ้เชิดใครวะ
ใครอะจับตัวทัดดาวไว้
เฮ้ย เฮ้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ทัดระวังพี่ทัดระวัง
ไอ้ยา ทัดดาว เล่นอะไรของมึงอ้าวพูดอะไรไม่เลยรู้เรื่องเลย
เฮ้ยเจ้า
อย่าเลย
พี่ทัด
เฮ้ยแวบแวบ ใครวะเนี่ย อย่าทำมาพวกนะ ไอ้พวก นี่เอ็งยังไม่ตายหรอวะ
ยังดิวะ อย่าเข้ามาด้วย
แกบอกแกบอกฆ่ามันแล้วไง
ทำไมขามันสั้นลงไป
แกบอกว่าไอ้รถบดอะทับมันเละแล้วไง